ต่อไปนะคะเราจะกล่าวถึงคุณค่าด้านสังคมกันบ้างค่ะ คุณค่าด้านสังคมนะคะ เราก็จะเห็นว่าวรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทองเนี่ยได้มีการบันทึกเรื่องราวสภาพสังคม วิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ บริเวณริมสองแม่น้ำเนี่ยนะว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างที่เขาประกอบนะคะ มีการดำรงชีวิตอยู่อย่างไร เป็นเสมือนกับกระจกสะท้อนความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นเลยนะคะ โดยมีการสอดแทรกเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพแล้วก็เข้าใจสภาพสังคมในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณค่าด้านสังคมในส่วนของวิถีชีวิตเนี่ยถึงแขวงนนท์ชลมาศตลาดขวัญ มีพ่วงแพ แพรพันเขาค้าขาย ทั้งของสวน ล้วนเรืออยู่เรียงราย พวกหญิงชายประชุมกันทุกวันคืนนะคะ ส่วนนั้นผู้กล่าวว่าเดินทางถึงนนทบุรี ก็ได้บอกว่ามีตลาดน้ำนะคะ นะ ก็จะมีการขายเสื้อผ้า ผ้าแพร เครื่องนุ่งห่มต่างๆ มันแสดงให้เห็นวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นเลยว่ามีการประกอบอาชีพค้าขายนะคะ ค้าขายนะ ต่อไปค่ะ ถึงบ้านยวนล้วนแต่โรงแลสะพรั่ง มีข้องขังกุ้งปลาไว้ค้าขาย ตรงหน้าโรงโพงพางเขาวางราย พวกหญิงชายพร้อมเพรียงมาเมียงมอง ถึงบ้านยวนนะคะ สุนทรภู่เล่าว่าเนี่ยที่บ้านบ้านยวนนะคะ ก็จะมีโรงเรือนที่เขามีการขังกุ้งขังปลา แล้วก็มีการวางโพงพางเอาไว้ดักปลาด้วยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการจับจ่ายซื้อขายปลากันนะคะ อาจกล่าวได้ว่าชาวบ้านยวนเนี่ยประกอบอาชีพอะไรเอ่ย หาปลาแบบนี้ก็ต้องเป็นชาวประมงหาปลาแล้วก็เอามาขายนะคะ ชาวบ้านยวนประกอบอาชีพประมงนั่นเอง นอกจากค้าขายแล้วก็ยังประกอบอาชีพประมงหาปลาเองด้วยนะคะ ถึงเกร็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเกล้ามวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทยนะคะ อันนี้สุนทรภู่เดินทางถึงปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ ก็ได้บรรยายว่าเนี่ยปากเกร็ดเนี่ยเป็นบริเวณที่มีชาวมอญอพยพมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลย แต่ก่อนเนี่ยหญิงสาวชาวมอญเขาจะมีการเกล้าผมนะคะ แต่ว่าพอหญิงสาวชาวมอญเข้ามาอยู่ที่ปากเกร็ดนะคะ วัฒนธรรมต่างๆของตนเนี่ยมันก็ถูกทำไมคะ ลบเลือนไปไม่มีการเกล้าผมแล้วนะคะ แต่เปลี่ยนมาแต่งหน้าแต่งตาด้วยเครื่องสำอางเหมือนกับชาวไทยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการกล่าวถึงวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยตามถิ่นฐานที่อยู่นะคะของผู้คน ต่อไปค่ะเป็นการปรากฏนะคะในส่วนของประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมค่ะจากตัวบทนะคะจะเลี้ยวกลับลับเขตประเทศสถาน ทรมานหม่นไหม้หรือไทยหมองถึงเขมาอารามอารามทองเพิ่งฉลองเลิกงานเมื่อวานซืนนะคะส่วนผู้กล่าวว่าตอนนี้ถึงวัดเขมาแล้วแล้วก็กล่าวว่าเนี่ยเพิ่งจะมีงานเฉลิมฉลองไปเมื่อวานซืนนี่เองนะแต่ก่อนเนี่ยสุนทรภู่ก็เคยตามรัชกาลที่สองเนี่ยนะคะเสด็จมาที่วัดนี้เช่นเดียวกันนะคะเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่ามันมีการจัดงานสมโภชเฉลิมฉลองภายในวัดในสมัยก่อนนะคะทำให้เห็นว่าวิถีชีวิตคนไทยเนี่ยผูกพันนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับวัดวาอารามนะคะมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเราก็ยังคงมีความเชื่อนั้นๆอยู่นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของสังคมในยุคนั้นๆด้วยเช่นกันอย่างเช่นการพรรณนาถึงเจดีย์ภูเขาทองนะคะว่ามันมีความงดงามอย่างไรบ้างไปเจดีย์ที่ชื่อภูเขาทองดูสูงล่องลอยฟ้านภาลัยอยู่กลางทุ่งรุ่งโรจน์สันโดษเด่นเป็นที่เล่นนาวาคงคาใส ที่พื้นลานฐานบัตรถัดบันไดคงคาไหลล้อมรอบเป็นขอบคันเนี่ยกล่าวถึงความงามไว้นะคะของ องค์เจดีย์ภูเขาทองนะคะในยุคนั้นที่สุนทรภู่เดินทางไปก็มีความงดงามอยู่และปัจจุบันนี้ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ยังคงความงดงามนะคะแต่อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนั้นๆนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคุณค่าด้านสังคมนะคะก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในทางพระพุทธศาสนานะคะจากตัวบทก่อนหน้านี้นะคะมีการกล่าวถึงความงามขององค์เจดีย์ภูเขาทองแต่ถึงกระนั้นเองก็ยังเผยให้เห็นถึงความทรุดโทรมนะคะขององค์เจดีย์นะจากตัวบทนี้เลยนะคะทั้งองค์ฐานรานร้าวถึงเก้าแฉกพเยอแยกยอดทรุดก็หลุดหักโอเจดีย์ที่สร้างยังร้างรักเสียดายนักนึกหน้าน้ำตากระเด็นกระนี้หรือชื่อเสียงเกียรติยศจะมิหมดล่วงหน้าทันตาเห็นเป็นผู้ดีมีมากแล้วยากเย็นเห็นแล้วเป็นอนิจจังเสียทั้งนั้น มันทำให้เห็นถึงอ่ะถึงแม้ว่าเจดีย์ภูเขาทองจะมีความงามแต่ก็ยังเห็นถึงความทรุดโทรมที่เกิดขึ้นดูสิ เจดีย์ที่สร้างยังร้างรักคือยังขาดการดูแลนะคะน่าเสียดายพูดมาแล้วมัน มันรู้สึกถึง สิ่งที่ตนเองก็ประสบพบเจอมาเหมือนกันทำไมคะกันนี้หรือชื่อเสียงเกียรติยศสุนทรภู่ก็เลยกล่าวว่าเนี่ยมันก็คงเหมือนกับชื่อเสียงเกียรติยศแหละ นะใน ยุคของรัชกาลที่สองเนี่ยตนเองก็เคยมีนะคะยศถาบรรดาศักดิ์เช่นเดียวกันแหละ แต่ทำไมคะ เมื่อเวลาผ่านไปตอนนี้ชีวิตเป็นอย่างไรล่ะ มันช่างตกทุกข์ได้ยากซะเหลือเกินคิดแล้วมันก็เป็นอนิจจังเสียทั้งนั้น อนิจจังคือกฎไตรลักษณ์นะคะ คือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เกิดขึ้นคงอยู่ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยั่งยืนเที่ยงแท้แน่นอนนะคะ ล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งนั้นค่ะ และนี่ก็คือความเชื่อในด้านพระพุทธศาสนานะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการกล่าวถึงความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายนะคะ ในตัวบทนี้เองนะ งิ้วนรกสิบหกองคุลีแหลม ดังขวากแซม เสี้ยมแทรกแตกสวัย ใครทำชู้คู่ท่าน ครั้นบรรลัย ก็ต้องไปปีนต้นหน้าขนพอง คือมีการกล่าวว่าถ้าใครนะที่ประพฤติผิดนะคะ เกี่ยวกับการคบชู้ผู้อื่นนะคะ เมื่อตายไปก็จะต้องไปตกนรกนะคะ ที่นรกขุมที่สาม สิมพลีนรกนะคะ เป็นนรกที่มีต้นงิ้วสูงเลยนะคะ ใครที่ตายไปเนี่ยก็จะต้องไปปีนต้นงิ้ว เพราะว่าประพฤติผิดศีลห้า นั่นก็คือศีลข้อที่สามนั่นเองค่ะและนี่ก็คือความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาที่สุนทรภู่เนี่ยได้กล่าวไว้นะคะ เมื่อเดินทางนะคะ ถึงบ้านงิ้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการกล่าวถึงนะคะโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมงมีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสาโอบาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเราให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอายนะคะ กล่าวถึง การดื่มเหล้าเนี่ยมันไม่ดีเลย มันก็เหมือนน้ำจากนรกนี่แหละ กินเข้าไปก็กัดกินใจของเราให้มันร้อนรุ่มแล้วก็มัวเมาเหมือนกับอะไรเอ่ยเหมือนคนบ้าเลย ลักษณะนี้นะคะ ในการพูดถึงเหล้า หรือว่าสุราเนี่ยว่าเป็นน้ำนรกนะ โอ้บาปกรรมน้ำนรก น้ำนรกคือน้ำอะไร น้ำนรกเป็นการกล่าวอุปลักษณ์คือการเปรียบเป็น เปรียบน้ำนรกว่าเป็นน้ำเหล้านะ เปรียบน้ำเหล้าว่าเป็นน้ำที่มาจากนรกกินไปแล้วทำไมคะ ทำให้เราร้อนรุ่มแล้วก็เหมือนกับคนบ้าเลยนะคะ ซึ่งการดื่มนะคะ เหล้าดื่มสุรานี้ก็ผิดศีลนะ ผิดศีลห้าเช่นเดียวกันนะคะ ก็ตายไปก็ต้องตกนรกนะคะ เป็นความเชื่อในโลกหลังความตายเช่นเดียวกัน ค่ะ และสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของข้อคิด ทุกคนก็จะเห็นว่าการเดินทางของสุนทรภู่นอกจากจะบันทึกนะคะ คุณค่าด้านสังคมวิถีชีวิต ความงดงามด้านภาษาก็ยังมีการสอดแทรกคำสอนคติเตือนใจ เกี่ยวกับมนุษย์ไว้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ทรงคุณค่ามาก เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดในการสอนเรื่องคำพูดนะคะ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจานะคะ ก็คือพูดดีก็เป็นสีแก่ตัว ถ้าพูดไม่ดีนะคะ ก็ไม่มีใครอยากจะคบหาสมาคมด้วย นั่นคือคำพูดจะดีจะร้ายอยู่ที่เราพูดนะคะ ต่อไปค่ะ ยังสอนเรื่องการคบคนนะ สุนทรภู่บอกว่าให้เราเนี่ยรู้จักสังเกตคน ไม่ใช่จะดูแต่ภายนอกนะ ต้องดูลึกเข้าไปถึงจิตใจที่ต้องเรียนรู้กันไปในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ เหมือนกับการกล่าวเปรียบว่าผลมะเดื่อเนี่ยข้างนอกก็ดูดี แต่ทำไมคะ ข้างในเนี่ยมีแต่แมลงหวี่เหมือนกับคนพาลไง ถ้าเราจะคบคนเนี่ยดูภายนอกเนี่ยไม่ได้ ต้องดูภายในด้วยนะคะ คนพาลเนี่ยหวานนอกขมใน ฉะนั้นจะคบใครต้องดูดีๆ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องนิราศภูเขาทองการวิเคราะห์คุณค่าต่างๆเนี่ยนักเรียนอย่าลืมนะคะที่จะกลับมาดูวิดีโอนี้ซ้ำๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ทบทวนเนื้อหาไปด้วยนะคะ เมื่อเราดูครบทุกคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมที่จะกดทำข้อสอบนะคะทางด้านนี้นะ ทุกคนสแกน คิว อาร์ Code กดทำข้อสอบซิว่าเอ๊ะเราเรียนไปแล้วทบทวนเนื้อหาไปแล้วมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ สามารถกดทำได้นะ ตลอดเวลาเลย ทำซ้ำๆบ่อยๆ จะได้เกิดทักษะแล้วก็เกิดการเรียนรู้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยคงจะต้องลาไปแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคาบเรียนวิชาภาษาไทย แล้ววันนี้คุณครูปริยดาไหมงามต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ